หนึ่งเดียวในตำนานจริงๆครับ ดูครับ ยกสนามแข่งมาไว้ที่นี่ เด็กน้อยนาจา โอ้โห นี่นะ ผมไม่ได้ตามไปดูต่างประเทศนะมันมี3ตัวเลยเหรอเนี่ย โอ้ยวันนี้แอดบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีเยอะ เปลี่ยนทุกรอบเปลี่ยนทุกรอบแม่จ๋า โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมด ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ โอ้ย กูก็รอดูไอ้แปะไอ้แปะเมื่อไหร่มึงจะโดดวะแปะ แปะเมื่อไหร่มึงจะตีลังกากลับหลังวะแปะให้นั่งตบมืออย่างนี้ เป็นไฮไลท์ดีๆในรูปแบบของ ทีมงานลูกหลวงพ่อแพรวัดบุคโลครับผู้นำทางด้านผลงานการแสดง อีกท่านหนึ่ง น้องเบลไม่ต้องหลบงานรออยู่ด้านหน้าเยอะ ถ้ามึงตีกากลับหลังมาเนี่ยชุดอีกหลายร้อยคณะก็จะหยุดทันที <laughs> นี่ครับความสามารถดูครับไพศาลนาจา ดูครับ โอ้โหไม่ได้มาง่ายตบมือดังๆหน่อย ดูอย่างเหงาดูอย่างเหงา สีสันสวยงามครับพญามังกร ดูครับนี่ครับผู้นำทีมงานครับ โอ้โห ฮัลโหล ไปถึงไม้สองขับมาแบบนี้ครับโอ้โห ต้องเก่งจริงๆครับดูครับ ขอกำลังใจตบมือดังๆหน่อย โอ้โห เหมือนยกสนามแข่งเลย นี่ครับ คารวะเอ้าใครตบมือขอให้รวยแล้วเขาไหว้แล้วเขาไหว้แล้ว สวยจริงๆครับดูครับตัวนี้ เดินทางมาจากประเทศจีน โอ้โหดูสิ มันมองทะลุไส้เลยเว้ยเฮ้ยมังกรตัวนี้ เอ้ยเอา สวยงามตามท้องเรื่องดูสิครับแบบสีเหลือง มีทั้งเงินมีทั้งสะท้อนแสง โอ้ยตัวนี้หลายหมื่น นี่ครับ แม่กองสามใบโด เอาแล้วครับมีครับท่าพิเศษเอาตบมือดังๆแล้วเอ้ยโอ้ยมีเล่นท่าด้วย ท่านกำลังชมทีมงานลูกหลวงพ่อแพครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับท่านดร.ในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมโอ้โหดูครับดูวางมากแต่ละคนนี่แม่ก็ต้องได้ฟิล ขอบคุณเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนี่ครับ เล็กๆไม่ครับ TKS Engineering บอกต้องใหญ่อย่างเดียว และ ผู้ใหญ่ใจดีของวงการสิงโตครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณชัยลูกหลวงพ่อแพรวัดบุคโลวันนี้ท่านเมตตาเดินทางมาด้วย โอ้ยดูยังไง พยายามดูไส้มังกร <laughs> มีไหมวะ ใครเห็นไส้มังกรแล้วบอกหน่อยนะชัดเห็นไหมนะชัด มองแล้วมันสวย นี่คือท่าทางและลีลาครับ ที่เดินทางไปชิงชัย ในต่างแดน ทั่วทวีปเอเชีย ต้องมีชื่อ ลูกหลวงพ่อแพร แห่งท็อปไลน์มิวสิกครับตบมือครับช่วยโอ้โห นี่ครับแหมจังหวะมาครับแม่เขาเรียกเว็บเว็บเว็บ เขาบอกตัวใหญ่ๆก็จำท่าและลีลาแบบนี้ไปตบมือดังๆครับโอ้โหมีจุกด้วยนะ นี่นะครับ มีโอกาสเดินทางไปเอาแล้วเปลี่ยนมือหัว เขามีการจำกัดตัวนะ เวลาไปทำการแสดงแล้วเปลี่ยนได้คนเดียว นี่ครับ พอมือหัวนี่จะรู้ท่าเป็นผู้นำ อีก8 คนต้องเดินตามห้ามเปลี่ยนเขาบอก นี่ครับดูเอาเฮ้ยเฮ้ยใครปูเสือให้มึงนอนตบมือดังๆหน่อย นี่คือผู้นำ ในรูปแบบของมังกร9เซียน อีกตัวหนึ่งครับจากประเทศจีนครับส่งตรงมา โดยท่านดร.ในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมกับสิงโตอีกคู่หนึ่งแม่มาสดๆมียันหัวเข่าด้วยเฮ้ย นี่เขาเรียกท่าทางและลีลา เราจะไม่ค่อยเห็นในประเทศไทย เราจะไม่ค่อยเห็นในการแข่งขันในประเทศไทย เพราะกฎกติกามันเป็นภาษาจีน ต้องมาแกะทีละตัวครับ เขาบอกว่าความละเอียดอ่อนของมังกร9เซียนนั้นมีมาก รูปแบบหลายหลายรูปแบบของทางด้านการแสดง เขาบอกท่าทาง และลีลาครับนี่ครับ เขาบอกว่าถ้า นึกภาพตาม ปิดไฟมืดหมดและมีดวงไฟ และมีมังกรกำลังฉกตามลูกแก้ว เป็นจังหวะตามเสียงกลอง จะเห็นพญามังกรล่องลอยอยู่กลางอากาศเพื่อตามล่าลูกแก้ว ลูกหลวงพ่อแพรครับ เป็นอีกหนึ่งคณะ ได้มีโอกาสเดินทางไปชิงแชมป์ระดับโลก สร้างผลงานให้กับคนไทย เป็นเอกลักษณ์ของ ลูกหลวงพ่อแพรเสมอมา เสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องพูดถึงครับ การันตีอยู่แล้ว นี่ครับสังเกตครับ มือไหนก็แล้วแต่มือหัวนี่จะต้องมีสองคนนะขยับเปลี่ยนไม่ได้ เป็นกฎกติกาครับตอนนี้ออกไปยืนแล้วเอาตบมือดังๆหน่อยเอาเฮ้ยแล้วมึงจะไปไหนคนเดียวเล่นสองไม้ เอานี่แหละครับ เป็นรูปแบบของทางด้านการแสดง ตบมือดังๆครับ ค่อยๆค่อยๆลุกใจเย็นๆใจเย็นๆ ขยับตัวมาครับดูครับ ลงจากเครื่องบินแล้วก็มาเลย ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนยังไม่ได้หยุด นี่นะ สวยงามตามท้องเรื่องเอาเลยครับความพร้อม มังกรเหินฟ้าครับตบมือดังๆครับเอ้ยดูนี่ครับ นี่นะ อยู่ในมังกรเก้ามหามงคลเหิน และขึ้น นี่นะตามตำนานของมังกร หัวหางต้องสะบัดลูกแก้วล่อ ความสวยงามครับความอ่อนผิวและความอ่อนไหว ของพญามังกร เก้าเสียน เก้าคน ต้องมีหัวใจรวมเป็นหนึ่ง คนที่10คือ ผู้ที่ถือลูกแก้ว เขาบอกต้องมีน้ำจิตน้ำใจ เห็นอีกคนหนึ่งแล้ว อาจารย์มาร์คกังมากตบมือดังๆต้อนรับครับมือหัวมาแล้วนี่นะครับ อาจารย์ใหญ่ครับเทรนเนอร์ใหญ่ นี่นะครับมือหัวคนนี้ นี่นะครับ เป็นคนที่ฝึกสอนและผลักดัน เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเอาขอเสียงดังๆโอ้ยเสียงตบมือไปไหนหมดใครตบมือขอให้ถูกรางวัลหวยเลย นี่แหละครับ ผมชื่นชอบเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมจะบอกได้เลยครับพวกนี้เก่งจริงนะครับ เขาเดินสายระดับโลกนะครับไม่ธรรมดา เป็นบุรุษที่ให้ความรู้กับคนทั้งประเทศ และเขาบอกว่าสิ่งดีๆครับพัฒนาการแสดงมังกร9เซียน ให้คนไทยนั้น และคนต่างชาติ นำธงไทยไปโบกสะบัดทั่วโลก เสียงตบมือดังๆครับสวยงามจริงๆโอ้โหนี่ครับระดับอาจารย์เนี่ยไม่ธรรมดาคนด้านหลังเนี่ยเป็นลูกศิษย์หมดดูนะครับ ความเป็นผู้นำ ความเป็นอัจฉริยะ สังกัดของท็อปไลน์มิวสิก ลูกหลวงพ่อแพรครับ หนึ่งในตำนาน ขอบคุณเสียงตบมือดังๆครับ ลูกหลวงพ่อแพรวัดกุทโล โอ้โหวันนี้ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ วันนี้ผมปลื้มเลยนะ ผมเห็นศิษย์เจ้าแม่กวนอิมนี่ ระดับบิ๊กบิ๊ก วันนี้มาเต็ม และหันไปดูลูกหลวงพ่อแพรวันนี้ระดับประเทศมาหมดแล้ว โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆครับ ปรบมือให้กับมังกร9เซียนครับผ่านไป